คุณผู้ฟังครับ คุณเคยได้ยินชื่อ MaryCeleste ไหม เรือที่ถูกขนานนามว่าเป็นเรือผีที่ลอยลำอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ในปีคศ 1872 โดยที่ลูกเรือทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน คศ 1872 เมื่อกัปตันเบนจามินบริกส์พร้อมภรรยา ลูกสาว และลูกเรือรวม 10 กว่าชีวิต ออกเดินทางจากนครนิวยอร์ก มุ่งหน้าไปยังเจนัวประเทศอิตาลี บนเรือสินค้าชื่อ MaryCeleste บรรทุกแอลกอฮอล์ดิบกว่า 1,700 ถังไปขาย ทุกอย่างดูเป็นการเดินทางธรรมดา แต่กลับกลายเป็นตำนานปริศนาที่โลกจดจำ1 เดือนต่อมา วันที่ 4 ธันวาคม เรือเดออีแกรเทียของกัปตันเดวิดมอร์เฮาส์พบเรือ MaryCeleste ลอยอยู่โดยไร้การควบคุม หัวเรือโคลงเคลงแต่ไม่ถึงกับเสียหาย เรือยังคงอยู่ในสภาพพร้อมเดินทาง แต่ที่น่าตกใจคือ ลูกเรือทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ภายในเรือมีสิ่งของที่ยังจัดวางเรียบร้อย เสื้อผ้า อุปกรณ์เดินเรือ อาหารและน้ำจืดก็ยังเพียงพอ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่พบเลือด ไม่พบหลักฐานการถูกปล้นชิง แม้แต่ของใช้ส่วนตัวก็ยังอยู่ครบ ยกเว้นเรือชูชีพที่หายไปลำหนึ่ง คุณลองจินตนาการตามสิครับ โต๊ะอาหารยังมีเศษอาหาร กาแฟยังมีกลิ่นติดถ้วย แต่คนบนเรือหายไปเหมือนกับถูกกลืนหายไปในอากาศ นักประวัติศาสตร์และนักสืบต่างพยายามหาคำตอบ มีหลายสมมติฐานที่ถูกหยิบยกขึ้นมา บางคนเชื่อว่าเกิดการก่อกบฏ ลูกเรืออาจไม่พอใจ แล้วฆ่ากัปตัน ก่อนจะหนีไปพร้อมเรือชูชีพ แต่ทำไมถึงไม่เหลือร่องรอยการต่อสู้เลยล่ะ บางคนเสนอว่าอาจเกิดการระเบิดเล็กๆ จากไอระเหยแอลกอฮอล์ในถังสินค้า กลิ่นและเสียงระเบิดอาจทำให้ลูกเรือเข้าใจผิด คิดว่าไฟไหม้ จึงรีบหนีลงเรือชูชีพอย่างเร่งด่วน แต่เมื่อพายุซัดมาถึง เรือเล็กก็อับปาง ลูกเรือทั้งหมดก็จมหายไปในมหาสมุทรทิ้งไว้เพียงเรือเปล่า มีอีกทฤษฎีที่โรแมนติกและน่ากลัวไปพร้อมกันว่า พวกเขาอาจถูกโจรสลัดลึกลับฆ่าตาย แต่โจรสลัดกลุ่มนั้นไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้จึงฟังดูแปลกเกินไป และก็มีผู้คนไม่น้อยที่เชื่อในสิ่งลี้ลับ บางคนพูดว่า ลูกเรืออาจถูกสิ่งเหนือธรรมชาติดูดหายไป ทั้งพายุแม่เหล็ก มิติประหลาด หรือแม้แต่ปีศาจแห่งท้องทะเล ทฤษฎีเหล่านี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ในยุคนั้นเรื่องเล่าลี้ลับเป็นสิ่งที่ผู้คนศรัทธาไม่แพ้กับความจริงทางวิทยาศาสตร์ MaryCeleste จึงไม่ได้เพียงแค่เรือ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของปริศนาทางทะเลที่ไม่มีวันไขกระจ่าง คุณลองนึกดูนะครับ เรือที่ยังแล่นได้แต่ไร้คนบังคับ ชีวิต10กว่าชีวิตที่หายไปราวกับละลายเข้ากับคลื่นทะเล เรื่องนี้ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาทางทะเลที่โด่งดังที่สุดของโลก ทุกครั้งที่มีใครกล่าวถึงเรือผี เรื่องของ MaryCeleste ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาเสมอ แล้วคุณล่ะ เชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรือทั้งหมด พวกเขาหนีตายจากการระเบิด ถูกดูดเข้าไปในห้วงมิติ หรือเพียงแค่เคราะห์ร้ายในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ นี่คือเรื่องราวที่ยังไม่มีบทสรุป MaryCeleste คือความลึกลับที่ยังคงลอยอยู่ในประวัติศาสตร์ หากชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า